คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆเดินเที่ยวชมน้ำตก และกางเต็นท์ที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์จังหวัดกาญจนบุรี และครั้งนี้เราเดินทางจากอุทยานแห่งชาติน้ำตกเอราวัณขึ้นไปอีก 46 กิโลเมตร เรามีจุดแวะ 2 จุดคือ จุดแรกแวะกินข้าวที่ตลาดเทศบาลเอราวัณ แล้วขับมาอีก 40 กิโลเมตร แวะจุดที่ 2 ที่พุน้ำร้อนแม่ขมิ้น
เข้าอยู่ตรงไหนจ้ะ
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
ถึงทางเข้าแล้ว
อาคารที่เห็นด้านหน้าคือห้องน้ำ
โอ้โหตรงนี้
เนินหญ้าขวามือเป็นลานกางเต็นท์
อ๋อที่ติดต่ออยู่ตรงนี้ อ๋อเจ้าหน้าที่อยู่ทางนี้เอง มาติดต่อข้างในครับ เลยห้องน้ำเข้าไป โอเค น่าจะติดต่อข้างใน อ๋อตรงนี้ จุดจำหน่ายบัตร ร้านสวัสดิการ
สวัสดีครับ ติดต่อกางเต็นท์ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่นี่มีบ่อน้ำร้อนสำหรับบริการให้แช่น้ำร้อนหลายบ่อ จัดทำไว้อย่างดี ให้บริการตั้งแต่ 7 นาฬิกาจนถึง 16:20 น.หากต้องการใช้บริการหลังจากเวลานี้ ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ไว้ครับ จากพุน้ำร้อนแม่ขมิ้น
อ้อม
ขับต่อมาอีก 3 กิโลเมตร
กิโล
ถึงน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น
ว่าก็มา สูงอายุไหมเตรียมบัตร
สวัสดีครับ จะไป สองคนครับ ไปน้ำตกครับ ครับใช่ครับ ขอบคุณมากครับเลี้ยวซ้ายนะครับ ขอบคุณครับ
เราไปกางเต็นท์นั่นนะโอ้ยใช่ ใช่
ที่ทำการอยู่ข้างบน เขาอีกแล้วเดี๋ยวก็ลง
เอาไปตัวทันที
ยามอยู่ข้าง ยามอยู่
บอกว่ามากางเต็นท์
ตรงนี้แล้ว มากางเต็นท์เนาะ
สวัสดีครับ มากางเต็นท์ครับ
อันนี้สวทั้งคู่เลยไหม
ใช่ครับ
ขับรถไป 50 เมตรจะเจอป้ายลูกศรสีเหลืองนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาวนรถเข้าไปติดต่อที่ศูนย์บ้านพักด้านในเลยค่ะ
ครับครับ เลี้ยว วนตามลูกศรสีเหลือง
นู่น
มันตามลูกศรสีเหลืองนะจ๊ะ
อ๋อลานกลางเต็นท์กลางทางนี้ใช่
ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวอยู่ขวาจ้ะ
อยู่ฝั่งสีเหลืองนี่
โอเค parking โอ้เห็นไหนข้างล่าง น่าจะเป็นไอ้อะไรนะที่กางเต็นท์ที่จอดรถอยู่แล้ว
ที่จอดก่อน
หาที่จอดรถ โอ้ก็แอบที่ร่มกันหมดแล้วเนี่ย
ตก ลง ตกลง
ฮะเราศูนย์อยู่ขวานะที่ต่อจากเป็นแห่งนี้นะครับ ของน้ำตกเป็นเนี่ย ที่กางเต็นท์ก็จะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ซ้ายมือผมเนี่ย แล้วเราเดินไปที่ ลานกางเต็นท์ รถเราจอดตรงนี้ เดี๋ยวไปดูลานกางเต็นท์ก่อน ตรงนี้ด้านซ้ายมือเป็นลานจอดรถขวามือก็จอดได้ จอดกำลังเดินไปที่ ลานกางเต็นท์โซน A นะครับตรงนี้ โซน A ตรงนี้ลานกางเต็นท์ครับ วิว อ่างเก็บน้ำอยู่เดินไปดูน้ำตกครับ น้ำตกข้าง ลานกางเต็นท์นะครับ โอ้น่าคุ้น มีคนเดิน มีพนักงานต้อนรับอยู่คน คอยต้อนรับเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเราเดินลงไป คนบันไดเหล็กครับตรงนั้น ตรงนี้จะมี จุดให้บริการ เสื้อชูชีพนะครับ ที่นี่ก่อนลงเล่นน้ำเนี่ย กำหนดให้มันต้องมีเสื้อชูชีพนะครับ ถ้าไม่มีเสื้อชูชีพทางนี้ก็จะไม่ให้ลงนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดรับฝากของนะครับ จุดตัดฝาก แล้วก็เครื่องดื่ม ฝากของและเครื่องดื่ม
แล้วแต่น้องมาได้อย่างนั้นก็เอา แล้วก็เปลี่ยนหมดด้วยอ่ะ
ทางนี้จุดชั้นที่สี่ คือข้างบนครับ ชั้นที่สามคือตรงนี้ ต้องใส่เสื้อชูชีพตรงนี้เป็นจุดต่อ เสื้อชูชีพตรงด้านขวา ลงเล่นน้ำไหมเธอ ไม่ลงครับไม่ลงครับขอบคุณมากครับ ครับขอบคุณครับ ชั้นที่สาม ฝั่งหน้า ตรงนี้วิน ถล่ม ห้องเข้า มี ถังที่เล่นพร้อม เครื่องมือพร้อมมากเลยครับที่นี่ เห็นไหมครับ เครื่องมือพร้อมมาก ตรงนี้เรากำลังเดินลงไปที่ชั้นสองนะครับ กำลังเดินเลย บันไดเป็นบันไดเหล็กครับ พื้นเหล็ก เราเลย สวมเสื้อชูชีพ ทุกครั้งที่ลงเล่นน้ำนะครับ กำลังอยู่ ในจุดที่ทางเดินลงไปชั้นสองครับ ยังไม่มีป้ายชั้นที่สอง ไม่เลย ลอง เดินลง ทางที่ ตรงนี้คือ ตึกชั้นที่สองนะครับ ชั้นสองคือม่านนิ่ง ผมจะลงไปชั้นหนึ่งแล้วครับ อันนี้ชั้นสองม่านขมิ้น เดี๋ยวเราถ่ายรูปชั้นสองตรงนี้อีกรูปหนึ่งตรงนี้มุมนี้สวยซ้ายมือ เนี่ยซ้ายมือสวย สวยไหมครับ เดินเลยใกล้ๆสุด ชั้นสอง ชั้นสองไปชั้นหนึ่งครับ นี่ก็คือชั้นหนึ่ง นี่คือดงว่าน สวยไหมครับ มีหลายระดับลดหลั่นกันลงมา ดงว่าน สวยมากเลยครับ ลานกางเต็นท์ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น เป็นกางเต็นท์มา บางตาครับเรื่องนี้ นี้เป็นวันที่4เดือน ธันวาคมครับ นี้บริเวณหน้าป้ายเตือน อุทยานแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์ ด้านหน้าเป็นร้านสวัสดิการแล้วก็ถัดไปเป็น ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว วันที่ 4 ธันวาคม 2568 ที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้น 19 องศา เดินผ่านลานกางเต็นท์ ของน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นซึ่งอยู่ชั้น 4 ของน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น ด้านหน้านี้ก็ไป ทางไป น้ำตกชั้นที่ 5 6 7 นะครับ ส่วน ด้านนี้ก็ เป็น ทางไปน้ำตกชั้นที่ 4 3 2 แล้วก็ 1 ครับเดินไปข้างหน้าตรงนี้ เมื่อคืนเรากางเต็นท์กัน ทางด้านขวามือครับ